ในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำ quest ประจำวันแล้วก็มาเล่น PVP กันดีกว่าครับ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ใครหลายคนปิดเทอมอยู่ แล้วก็มีคำใบ้ collabo ต่างๆมามากมาย โอ้โห ผมเห็นแล้ว อยากให้เป็นเรื่องนี้จังเลยอ่ะถ้าเป็นเรื่องนี้คือดีมาก ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวผมจะไปนี่ก่อนดีกว่า ไปทำ quest ให้มันจบๆกันดีกว่า โอ้ ผมได้แอบทำมาแล้วทำมา4อย่างเอง เดี๋ยวผมไปนี่ดีกว่า ไปรูปคริสตัล เมื่อเราไปรูปคริสตัลเนี่ย มันทำให้เราคิดถึงไงเนี่ย ห้องทดลองลับอ่ะ ดูสิครับคุณดู ดูตู้ โอ้โห ตู้คือดีแต่ดูแล ผมยังไงผมก็ต้องเสียสละครับ โอ้ ได้เลย ขอสุ่มไปเลย200ไป ขอกบกับเบลล่าพอแล้ว50โอ้โห เหมาอีกแล้ว เป็นพี่เหมา เบลล่า ส่วนตู้นี้สำหรับผมนะ ถ้าสำหรับใครที่อยากสุ่มเนี่ย มันต้องเป็นแบบเราไม่มีงบประมาณจริงๆ คือไม่มีขนนกอะ แต่มีเพชรนี่เยอะ สุ่มเล่นได้ครับ ผมขอเก็บไว้ก่อน อย่างต่อไปเราต้องไปกิว อันนี้ผม โห ขอซื้อนี่โชว์เลยกันแล้วกัน กบม่วง สักตัว ผมมีตัวที่จะเอามาทำมารีวิวกันดีกว่า เป็นตัวที่ มันก็อยู่ในทีมผมแหละ ผมอยู่ กิวอาร์เตอร์นะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาได้เลยนะครับ เอ้า ผมลืม โอ้โห แล้วทำไมเราไม่แปลวะ แปลอะไรก็ได้ มีหลายตัวให้แปล เจม โอ้โห เจมนี่เมื่อก่อน ถ้าเป็นซีซั่นแรกๆคือโหดนะครับผมว่า โหดมากๆ <coughs> อย่างต่อไปเล่นกิลเลสผมจะเล่นแค่ ตาเดียวก็พอแล้วมั้ง นะครับ สำหรับใครที่มีเอมิเลียนเนี่ย เราก็สามารถ ใส่ได้เหมือนเดิมนะ ใส่เป็นชุดบั๊กอะของเขาอะ ก็ยังเล่นได้อยู่นะ เล่นสนุกอยู่ ใส่ตัวว่องไวไปเยอะๆ แล้วก็ใส่เอมิเลียตัวเดียวรับรอง ชิวๆ โอ้ผมเอามาใช้กับน้องเลมคือแบบ perfect perfect จัดๆ โหเอมิเลียนี่จะยืนถึกทนนานเป็นพิเศษนะครับเนี่ย อีกนิดนึง หมดเวลาได้กี่เปอร์เซ็นต์ 66โหกี่ร้อยล้านเนี่ย สำหรับผมถือว่าเยอะนะ เดี๋ยวผมไปทำ quest อื่นต่อ อย่างต่อไปผสมอุปกรณ์ อุปกรณ์เนี่ยเราจะผสม อ่ะ ตอนนี้ผมมีรองเท้า รองเท้าคือช่วงนี้ก็เป็นไอเทมฟรี ที่ยัง ใช้ได้ดีมากๆอยู่ อ่ะ อัพ เอาให้เต็มเลย อีกนิดนึง เรียบร้อย แม็ก อย่างต่อไปน่าจะเป็น Ranger ครับนะ ถ้าจะไม่ผิด เราเอาเบลล่าอัดเอาก็ได้ 4 ดาว ขั้นสูงสุด โอ้ เอารอนกระลอกวัดดีกว่าครับ โอ้ไม่ใช่กระลอกวัดดิ โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษ รอนนักร้อง ตัวนี้ก็ดีนะครับ ในสมัยก่อน แต่ไม่ใช่ในยุคนี้นะ ถ้ายุคนี้เนี่ยเขาก็พอเป็นตัวแบกได้อยู่นะ ตัวแบกในด่านเริ่มต้นนะ สุดท้ายเป็น stage หลัก เดี๋ยวเราไปเล่น PVP กัน เอาที่ เวล stage 1ไปเลย แต่ผมเอา3นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันติด cutscene ไป เอมิเลตัวเดียวพอ โอ้ เอมิเลตัวเดียวก็ กินหมดแล้วอะครับ สุดท้าย โอ้ 3,970 ถ้าได้สัก 4,200 นี้ก็อาจจะ กดให้ก็ได้นะ ไหนดูซิ อันนี้มีเท่าไหร่เอ่ย อุ้ย 68 แล้ว ไหนดูดิ อันนี้เหลือเท่าไหร่ โอ้ย 6 ครั้งไงก็ได้ เนี่ยอยากได้มากเลยซีรีส์พิเชอร์ ถ้าผมได้นะ บอกเลยผมจะเอามารีวิวแน่นอน เอามาอะไรนี่เนี่ย โห เพื่อนผม เอาอีกแล้ว ทีมแรกของวันนี้ โอ้ ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนทีม ทีมที่2 โห ตีก็ได้ น่าจะดี ว่าแต่ว่าทุกคนสังเกตไหมครับว่ามีตัวอะไรหายไป ติ๊กตอกติ๊กตอกผมไม่บอกหรอก ผมใบ้ให้ละกันเป็นตัวที่เก่งที่สุดในปัตตภีอะครับแข็งแกร่ง แต่ผมมองว่ามัน แข็งแกร่งเกินไปครับ เดี๋ยวผู้เล่นท่านอื่นเขาไม่ชอบใจเอา เลยยอมเปลี่ยนให้ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็น FC Ranger ตัวนั้นนะ ชนะแล้ว มัน กว่าจะชนะได้ก็ถือว่านานนะอาทิตย์ที่2เปลี่ยนครับ โห ตำนานจัด นี่ก็ตำนาน โอ้แล้วก็มี ตัว flagship โอ้ทีมนี้ก็น่าตีอยู่นะอะตีดีกว่า มันไม่มีตัวกันบินอะเราก็พอจะ ลอยได้ <laughs> อ่ะไป นำวิ่งไปเลยลูกพ่อ ทว่าไป เล็ม ไปกา เอมิเลียไป โหตั้งแต่ที่ ผมใช้แซลลี่ดาวินชีเนี่ยเหมือนผมมี ทุกตัวในเกมจริงๆนะครับเนี่ยก๊อปไปเรื่อยครับ เจเนโคผมก็อยากได้นะ หรือที่เราเขาเรียกว่าเจ๊แสงอะ โคตร คือมัน OP นะในปี ที่ผ่านๆมา อ่ะไป โอ้ข้างบนหล่อยอย่างเดียวเลย รายการนี่ออกดีจัด ทีมผมนี่ก็จะเป็นทีมที่แบบ ก็ อยู่แล้วอ่ะอยู่แล้วเนาะนี่ 2007 แล้ว ถ้าเราตีสัก3ตาเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ขึ้นเพชร2ก็ได้นะ โอ้ทีมนี้แหละ น่าสนใจ <coughs> โอ้ทีมเมื่อกี้นี่มีแต่ Ranger ในตำนานเท่านั้นเลย ก๊อป ก๊อปนี้ดีทุกพ่อ แต่ถ้ามีโจมตีโดนแน่นอนเนี่ยรับรองก็จะ รู้กัน ไปไปไป โอ้ก๊อปยิกเลย ในเมื่อคุณไม่มีตัวที่เราต้องการเนี่ย ก็ก๊อปเอาจบ โอ้ยมันพัดพายุมาอย่างงี้ เรียบร้อยดิ เราเรียบร้อย โอ้โหโดนอัดหน้าป้อมอย่างงี้ เนี่ยผมว่าจะ no item โชว์สักหน่อย ใส่ไปเลย เออ โหมีเลมก็ใช้ได้นะครับเนี่ย มีเลมแบก อ่ะ ไป อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห Ranger โคตรเยอะ เยอะจัด เรียบร้อย ยังค่อนข้างสบายอยู่ ไม่เหนื่อยมาก โอ้ มีตัวนี้นี่ผมยอมแล้ว ยอม ทีมนี้ ได้อยู่นะ มี เดี๋ยว โห ทำไมถึงต้องแกงรีบาผมอย่างนี้เนี่ย หรือว่าบางทีเขาอาจจะมี นี่ก็ได้ มียาก็ได้นะ ดีท็อก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างเถอะไม่มีอะไรหรอก ไป โอ้อยากได้ เอ้า เดี๋ยว ทำไมโทรมาเป็นกันน่ะ โอ้โห เรียบร้อย บิเลียไป ผมอยากได้ดัตมากเลยในตอนนี้ก็ยังอยากได้ดัตเหมือนเดิม ดัตนี่เป็นตัวหนึ่งตัวที่เรียกว่า ใช้ได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะตัวบางไปนิดนึง นิดนึง แต่เขาก็ยังเก่งอยู่ดีนะ แบบสตันแมนทุกธาตุอะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เจอบ่อยแล้ว นานๆจะเจอครั้ง แต่ถ้าเป็นปี2ปีแล้วเนี่ยจะเจอบ่อยมาก ไม่รู้จะบ่อยไปถึงไหน ลูกรักก็เงี้ยแหละ ต้องทำใจ นี่ดูเอเลน เอเลนยืนนิ่งเลย ไป ว่าไป เรียบร้อยครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ที่ขึ้นเพชร2 โอ้ทีมนี้ เกินปุยมุย 1 2 3 4 5 6 7โอ้ ตัวเมตาครับเราไม่ยุ่งครับโอ้นี่ก็ไม่ยุ่งจะดีกว่าครับ โอ้ทีมนี้ มีตัวบินแล้วงี้ผม เปลี่ยนทีมดีครับรออะไร โอ้ทีมนี้ โอ้มีชิริว ดัต อะตอม โอ้เบาล็อกเบาล็อกใกล้แม็กแล้วไม่เป็นไรหรอกมันยังไม่แม็ก ขอแค่ไม่มีเกียร์เด็ดๆมาก็พอแล้ว ไป เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ โอ้โห น้ำแข็งมาอย่างงี้ แล้วพี่จะไปยังไงล่ะน้อง ไปเลยลูกพ่อไปเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ไป เอ๊ะรู้สึกว่าแรกเราจะหนืดขึ้นหรือเปล่าโอ้เปิดโล่อีกแล้วบอทรู้ดีอีก เรามีความฝันนะว่าเราอยากจะขึ้นตำนานให้ได้เลยแต่ไม่มีงบประมาณรอก่อนนะครับ ไม่มีงบและไม่มีดวง หรือว่าต้องพูดว่าไม่มีดวงหรือไม่มีงบวะ ไม่เป็นไรหรอกมันก็เหมือนกันแหละ ใช้สักหน่อยก็ได้ โหเลมวิ่งอย่างไว ปิ้ว เปิดโลอัดหน้าป้อมไปเลยแค่นี้ก็ไม่มีใครเอาชนะเราได้แล้ว อยากเล่นอยากเล่นนะครับอยากเล่นอยากเล่น ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง โอ้ โหเนี่ยแหละครับ ชัยชนะ ที่ผมต้องการขึ้นชุด2สักทีครับในที่สุด ไว้อีก10 ชั่วโมงเนี้ผมจะมาเล่นใหม่นะครับ